สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สวัสดีเรื่องเล่าคลิปนี้ก็เป็นพุทธประวัติตอนที่ ยี่สิบสอง นะฮะส่วน playlist เดี๋ยวไว้จะวางลิงก์ไว้ที่ปักหมุดอีกทีก็แล้วกันนะครับหลังจากพระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับจากแคว้นเวสาลีมาอย่างมคธแล้วต่อมาพระองค์ก็เสด็จไปยังกรุงสาวัตถีในแคว้นโกศลเพื่อไปตามนิมนต์ของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเมื่อเสด็จไปถึงวัดเชตวันแล้วอนาถบิณฑิกะเศรษฐีจึงนำน้ำเต้าทองคำหลั่งน้ำบนหัตถ์พร้อมกับถวายวัดเชตวันและฉลองนานถึงเก้าเดือนสิ้นการฉลองไปถึงสิบแปดโกฏรวมแล้วท่านเศรษฐีเปจนหมดเงินไปทั้งสิ้นห้าสิบสี่โกฏเลยทีเดียวพระศาสดาได้ประทับที่วัดเชตวันแล้วระยะหนึ่งจึงค่อยกลับมคธนักประวัติศาสตร์สันนิษฐานว่าการเสด็จครั้งนี้วัดเชตวันเนี่ยยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่พระองค์มาเพื่อรับนิมนต์ของสุทัตตะโดยเฉพาะจึงประทับอยู่ระยะหนึ่งแล้วจึงค่อยกลับกรุงราชคฤห์เพื่อให้ทันเวลาจำพรรษานั่นเองครับต่อมาพระปุณณมันตนีบุตรได้มาจากกรุงกบิลพัสและมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่วัดเวฬุวันพระองค์จึงแสดงธรรมกถาชื่อว่าอนันตชัยเมื่อฟังจบแล้วจึงไปพักที่โคนต้นไม้ในเขตอันธวันภิกษุรูปหนึ่งจึงไปแจ้งพระสารีบุตรให้ทราบพระสารีบุตรจึงไปสนทนาธรรมด้วยและถามถึงวิสุทธิเจ็ดซึ่งเกี่ยวข้องกับวิปัสสนาญาณโดยอุปมาวิปัสสนาญาณทั้งเจ็ดว่าเสมือนราชรถของพระเจ้าปเสนทิโกศลที่ต้องขึ้นเจ็ดผลัดเป็นประโยชน์ส่งต่อกันไปโดยที่ไม่ได้ข้ามลำดับขั้นโดยวิสุทธิเจ็ดแปลว่าความหมดจดความบริสุทธิ์ที่สูงขึ้นเป็นขั้นๆหรือธรรมที่ชำระสัตว์ให้บริสุทธิ์ทำศีลสมาธิปัญญาไปตามลำดับจนบรรลุนิพพานซึ่งได้แก่ หนึ่ง ศีลวิสุทธิความหมดจดแห่งศีลขยายความก็คือการรักษาศีลตามภูมิขั้นตอนของตนให้บริสุทธิ์นั่นเองครับ สอง จิตวิสุทธิแปลว่าความหมดจดแห่งจิตก็คือการฝึกอบรมจิตจนเกิดสมาธิเป็นบาทฐานแห่งวิปัสสนา สาม ทิฏฐิวิสุทธิความหมดจดแห่งทิฏฐิก็คือความรู้ความเข้าใจมองเห็นนามรูปตามสภาวะความเป็นจริงและความเห็นผิดที่เป็นตัวเราของเราไม่เห็นความเป็นสัตว์หรือบุคคลตัวตนใดๆดำรงในภูมิแห่งความไม่หลงผิดจัดเป็นขั้นตอนการกำหนดรู้ทุกข์ในอริยสัจนั่นเองครับ สี่ กังขาวิตรณวิสุทธิแปลว่าความหมดจดแห่งญาณเป็นเหตุข้ามพ้นความสงสัยความบริสุทธิ์ขั้นที่ทำให้กำจัดความสงสัยได้เป็นการกำหนดรู้ปัจจัยแห่งนามรูปได้แล้วจึงสิ้นสงสัยในกาลทั้งสามอดีตปัจจุบันและอนาคตมีอีกชื่อเรียกว่าธรรมทิฏฐิญาณหรือยถาภูตญาณหรือสัมมาทัศนะจัดเป็นขั้นการกำหนดสมุทัยอริยสัจนั่นเองครับ ห้า มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณที่รู้เห็นว่านี่เป็นเส้นทางหรือไม่ใช่ทางดับทุกข์เริ่มเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของสังขารทั้งหลายเป็นวิปัสสนาญาณอ่อนๆแล้วเกิดกิเลสที่เรียกว่าวิปัสสนูปกิเลสนะฮะและรู้ว่าวิปัสสนูปกิเลสเนี่ยไม่ใช่ทางจากนั้นจึงเห็นวิปัสสนาญาณของจริงที่เป็นทางที่ถูกต้องเตรียมที่จะประคองจิตไว้ในวิถีก็คือวิปัสสนาญาณขั้นต่อไป ถือเป็นขั้นกำหนดมรรคสัจจะนั่นเองครับ หก ปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิแปลว่าความหมดจดแห่งญาณอันรู้เห็นทางดำเนินก็คือประกอบความเพียรในวิปัสสนาญาณทั้งหลายไปจนถึงอนุโลมญาณอันเป็นที่สุดแห่งวิปัสสนาและรอเกิดโคตรภูญาณขั้นระหว่างวิสุทธิข้อนี้กับข้อสุดท้ายนับเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อระหว่างความเป็นปุถุชนกับความเป็นอริยบุคคลนั่นเองครับ เจ็ด ญาณทัศนวิสุทธิความหมดจดแห่งญาณทัศนะคือความรู้ในอริยมรรคหรือว่ามรรคญาณที่เกิดจากโคตรภูญาณเป็นต้นไปเท่ากับว่าบรรลุจุดหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมจากไตรสิกขานั่นเองครับโดยวิสุทธิเจ็ดที่กล่าวมาเป็นปัจจัยส่งต่อกันและกันขึ้นไปเพื่อบรรลุนิพพานดุจรถเจ็ดผลัดส่งต่อกันให้บุคคลถึงที่หมายโดยลำดับไม่มีทางลัดกล่าวคือศีลวิสุทธิเป็นประโยชน์กับจิตตวิสุทธิจิตตวิสุทธิเป็นประโยชน์กับทิฏฐิวิสุทธิทิฏฐิวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่กังขาวิตรณวิสุทธิกังขาวิตรณวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่มัคคามัคคญาณทัศนวิสุทธิปฏิปทาญาณทัศนวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่ญาณทัศนวิสุทธิและญาณทัศนวิสุทธิเป็นประโยชน์แก่อนุปาทาปรินิพพานก็คือนิพพานอันดับเย็นนั่นเองครับเมื่อสนทนาเสร็จแล้วทั้งสองจึงชื่นชมภาษิตของกันและกันพระสารีบุตรจึงกล่าวชื่นชมว่าดีแล้วที่ได้นั่งใกล้กับพระปุณณะฝ่ายพระปุณณะเองก็ยกย่องพระสารีบุตรว่ารู้ลึกถึงคำสอนโดยแท้ด้วยปัญญาพระพุทธเจ้าจึงยกย่องให้พระปุณณะมันตานีบุตรเป็นภิกษุผู้เลิศทางด้านธรรมกถึกก็คือเด่นเรื่องการแสดงธรรมตามที่พระโกณฑัญญะทำนายเอาไว้ซึ่งในเวลาต่อมาพระอานนท์ก็ได้ฟังคาถาวัตถุสิบจากพระปุณณะองค์นี้จึงได้บรรลุโสดาบันในพรรษาที่สองนี้อีกด้วยครับเอาล่ะครับสำหรับพุทธประวัติในพรรษาที่สองก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับในพรรษาที่สามเดี๋ยวไว้มาเล่าต่อกันละกันนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถ donate เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยสาม step ง่ายๆนะครับ เพียงกดปุ่มขอบคุณรูปหัวใจตรงนี้ และเลือกจำนวนเงิน พร้อมกรอกข้อมูลบัตรรองรับทั้งบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือว่า WeCard TrueMoney ก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้กับทางช่องได้เลยนะครับ จะได้นำมาพัฒนาคุณภาพคอนเทนต์ต่อไปนะครับ หรือว่าจะสมัครเป็นสมาชิกเพื่อใช้อีโมจิใน Super Chat ได้เหมือนกันนะครับ และก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อทราบการแจ้งเตือน และกดเห็นโพสต์ก่อนเพื่อเห็นข้อความก่อนใครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ